สวัสดีครับวิดีโอนี้จะพูดถึงคอร์ด B9 นะครับผมได้พูดถึง คอร์ด 9 นะครับหรือว่าคอร์ด 9 เนี่ย แทบจะทุกคอร์ดปกติสำหรับพื้นฐานการเล่นกีตาร์ไปแล้วนะครับไป C B C9 นะครับ D9 E9 F9 นะครับ G9 A9 คราวนี้มาถึง B9 คอร์ด B9 นะครับ มันที่จริงมันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ในส่วนของการสอนเนี่ยผมก็ควรจะพูดให้ครบนะครับ วิธีง่ายสุดก็คือเราจับ B minor แล้วยกนิ้วกลางออก ตัวนี้ใช้แทน B7 ได้ด้วย ถ้าใครเล่นคอร์ดทาบไม่ได้ก็จับอย่างนี้ทาบสองสายแล้วก็ นะครับจับเหมือนเราจับ B minor นะครับแต่ทาบสองสายแล้วก็ยกออก ตัวนี้กรณีนี้ได้ B flat 9 ด้วยนะ เนี่ย B flat 9 ก็เหมือนเราจับคอร์ด B flat minor ยกออกนี่ B flat 9 ไอ้ B flat 9 เนี่ยใช้ประกบได้ทั้ง B flat เฉยๆนะครับแล้วก็ B flat minor ด้วยนะครับใช้คอร์ด 9 คอร์ด 9 ถือเป็นโน้ต4สั่นนะครับ B flat 9 B9 มาถึงบาร์ที่3ตัว C9 อย่างนี้มันมีสายเปิดเนี่ยมันมี open มันสว่างกว่า นี่จะดูร็อกกว่า มันจับ C minor ยกออก C 9 C minor 9 ก็ได้ตัวนี้ได้2อัน C sharp 9 B9 เห็นไหม นะครับตัวนี้อาจจะ ได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างลองปรับประยุกต์ดูนะครับก็สำหรับ B9 นะครับ อันนี้ถ้าจับ B อย่างนี้ก็ได้ เหมือนจับ B7 นะครับ B7 9 เนี่ยต้องมีโน้ต C sharp ตัวนี้ B7 นะครับ B7 9 แต่ไม่เอาโน้ต E นะ ไม่เอาสาย1นะครับ นะครับตัวนี้ก็จะจับยากใช้ยากหน่อย ลองฝึกกันดูนะครับ B9 นะครับใครไม่ชอบซาวก็ใช้ B ปกติ B ปกติ B9 B ปกติ ทาบสองสายสองสายเหมือน B minor ยกออกเนี่ยนะครับ B9 นะครับขอให้ท่านมีความสุขมากในการเล่นกีตาร์นะครับแล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าครับขอบคุณครับ